น้ำจะไปเป็นนางเอก MV เขาบอกว่าให้เราดูแบบเรียบหรูดูแพง เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง จะดูแพงได้ไหม น่าจะได้อยู่หรอกเนาะ อยากให้เป็น beauty blogger ก็ทำให้ได้
จมูกพี่สันเป็นคมเส้นผมแล้วก็ทำให้เลย กระเป๋าแล้วก็คก็ได้
วันนี้ไปสองที่ค่ะ แต่ว่าฝนตกแล้วก็รถติดมาก แต่งตัวเวอร์ไหมจนจะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รถติดเลยสิ
ใช่มากๆเลย พี่จุงบอกว่าทันนะจ๊ะ say hi หน่อยพี่จุงฮัลโหล สรุปมาทันนะคะ มา สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันอังคารนะคะสำหรับวันนี้นี่ก็หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ว่าเพราะว่าเวลาเหนื่อยมานะคะเรารีบมาพูดไม่เนี่ย มันจะแบบขั้นสุดเลยอะทุกคนเพราะว่าเวลาพูดอะมันต้องพูดเร็วมากเพราะเวลามันเหนื่อยแบบ โอเคจะไปเอาละค่ะถึงเวลาที่น้ำจะมาเฉลยแล้วว่าทำไมวันนี้จะต้องแต่งตัวเวอร์วังอลังการเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ น้ำจะไปเป็นนางเอก MV เฮ้ยตื่นเต้นนะใดๆ จริงๆเราก็เคยเป็นนางเอก MV อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณแบบกี่เพลงนะ
ให้ทำยังไง เธอก็ไม่รักกัน
เพราะของปลอมๆอย่างฉัน ใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉัน รู้
นั่นแหละก็เคยเป็นอยู่ประมาณนึงแต่ว่ารอบนี้เราเป็นให้แบบศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์ดัง แต่ไม่บอกหรอกว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันดีกว่านะคะพอได้นั่งเฉยๆเราก็ขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างนี้นะคะ หน้าที่รับผิดชอบของเรายังต้องเป็นดีเจนะคะ หน้าที่หลักนะคะ แล้วเราก็ดูว่าช่วงไหนว่างอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบหยิบของมาแต่งหน้าได้แต่ว่าวันนี้นะคะ มีข้าวส่งมาให้ด้วยนะคะ อุ้ยหอมมากเวอร์อะเอาไงดีอะเอาไงอะไม่น่ากินอะนั่นหมูทอด แล้วก็แกงส้มหมอก็มาดูของที่เราเตรียมมากันนะคะ ขโมยอาม่ามาค่ะ สเปรย์ทำผมนะคะ นี่ถ่ายมีเราต้องติดขนตาด้วยจะได้สวยๆ อันนี้เป็นโกรุลิปสติก แต่ว่าแอบมีแป้งมานิดหน่อยนะคะ palette ตาที่นานมากแล้วแล้วก็ยังใช้อยู่ อันนี้ก็เป็นถุงเครื่องสำอางของเราค่ะ ถุงกากๆเขาบอกว่าให้เราดูแบบเรียบหรูดูแพง เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง จะดูแพงได้ไหม น่าจะได้อยู่หรอกเนาะ ดูนะ ไฟที่เนี่ยแปลกมาก <laughs> ทุกคนดูภาพมันเปลี่ยนสีเว้ย
จมูกดิฉันเป็นคมเส้นผมแล้วก็ทำให้ไหล กระเป๋าแล้วก็คอได้
เอาให้แหลม คนจะแบบสงสัยว่านางเอก MV แต่งหน้าเองเหรอ ถ้าจ้างน้องน้ำแล้วเนี่ย น้องน้ำสามารถทำเองได้ทุกอย่างค่ะ คุณพี่จะไม่ต้องแบบเสริมเพิ่มเติมแต่ถ้ามีก็จะดีนะ เดี๋ยวเราจะอายไลเนอร์ไปเลยนะคะ ใกล้ๆโชว์นะคะ กับสิ่งนี้ <laughs> ดูกันไม่ออกแล้วว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ Maxi Black อันนี้รู้สึกจะใช้เป็นอันที่ 3 4 5 ไปแล้วนะคะ ค่อนข้างจะดีชอบ อยากให้เป็น beauty blogger ก็ทำให้ได้ มาโชว์ skill ความสามารถขั้นสุดของผู้หญิงนะคะ โฮ้ยไม่ได้อ่านเมื่อกี้เปิดไมค์เราไม่ได้อ่าน โอ้ยตลก กลับมาต่อกันอย่าให้เสียนะคะคุณผู้ฟังค่ะ ไม่งั้นจะไปได้สักข้างนะคะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ถ้าคุณคิดว่าจบแล้วยังค่ะ เพราะว่าเราจะมีนี่ เห็นปะทุกคนจะเห็นขาวๆอยู่นี้ใช่ป่ะเนี่ย เราก็จะเก็บด้วยน้องคนนี้ อันนี้ใช้ คสลุกนะคะ ไม่มีแล้ววู้คือเรื่องมหัศจรรย์ แค่ ตารอด มากันที่คิ้วกันว่านะคะสำหรับใครที่พอจะมีคิ้วเหมือนน้ำอยู่แล้วนะคะ เก็บทรงเก็บหางแล้วก็ปัดคิ้ว สุดฤทธิ์อยู่ในกล้องไม่ค่อยเท่าไหร่ ของจริงนี่สุดฤทธิ์เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวดูว่าแบบเขาจะทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะถ่ายตอนแบบแสงหมดแต่ว่าเราจะไปจากที่นี่เร็วหน่อยเพราะว่าเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ไปเลยก็มีเวลาอยู่ตรงนั้นนะจะไปนั่งติดขนตาตรงนั้นหรือใดๆนี่ก็ประมาณนึงละ เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มเติมตรงนู้นโอเคไป โอเค เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลัง เดินไปเขาบอกว่าชั้น6แน่ดูสภาพสิ กระโปรงสั้นนะคะเลยเอามาผูกไว้ เพราะเป็นสาวนั่งแหกขาแหกขา เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่าศิลปินเป็นใครอุบไว้ไม่บอกเจอกันแน่นอนไป เจอแล้วอุ้ยปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ และศิลปินที่เราจะมาถ่ายวีเขาในวันนี้ก็คือ ใครวะ อินดิโก้ แล้วก็ครับเธอหากูปีที่ฉันเป็นแค่
คนที่เคียงข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกันรัก
อ๋อ นี่เขาเป็น ลีน้ำจะเดินลงมาอย่างนี้นะคะ ก็เดินลงมา ถึงกันนี่ เขาเป็นการซ้อมคิวกันนะคะ แต่เราก็สดชื่น ว้าว ทานข้าวกันสักหน่อยนะคะ พร้อมกับ วิวสวยๆ ก็จะมีรถไฟผ่านไปผ่านมา happy happy อากาศกำลังดี นี่ไงมาแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ บอมบอม ศิลปินกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่นะคะ นี่ แล้วก็ทางนี้กำลัง block shot อย่างจริงจังนะคะ นี่คือที่ร้านดัมโบ้บล็อกกันหนักมากหลายรอบมากนะคะ ยังไม่ได้ แล้วดูหน้าก็โอ้โห
กระทือไปหน่อย
หน้าไหม้ค่ะ หน้าไหม้ เรายังไม่ได้ทักทายกันแบบจริงจังเลย สวัสดีค่ะ นี่คือพี่ขวัญอินดิโก้นะคะ พี่ขวัญเป็นมือเบส
ครับผม
สุดหล่อ เราเป็นสามีแห่งชาติด้วยป่ะเนี่ย
สามีแห่งชาติเลยอ่ะเอาเป็นเมียก่อนเลยคนแรกมาเลย
นี่ไง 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 พี่ค่ะ
เอาคนนี้ค่ะ
ให้บ้าเหรอคะ เอาแต่เงินค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะพี่โดนัทค่ะ นี่คือพี่โดนัทเป็นมือ
มือ percussion ครับ
เปิด โสดไหมโสดไหม
โสดเฉพาะคืนนี้
โสด คุณคือคุณบลูอินดิโก้เนี่ยนะคะพร้อมกับขนจิกแรหย่อมๆตรงนี้นะคะผม
สวัสดีครับ
มันน่าถ่ายตรงไหนวะนะ
เขาบอกว่าเวลาคุณร้องเพลงคุณเหมือนแบบกินแผ่นลงไปอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้กินครับ ผมเปิดแผ่นครับผม
คือว่าตอนนี้มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะคะ มีคนโทรมาหาน้ำเต็มเลย บอกว่ามีโรคจิตโทรไปหาทั้งที่ผู้จัดการแล้วก็คุณแม่นะคะ ว่าแบบสึกออกมาแล้วจะมาตามหาน้ำ <laughs> แต่ว่ารออยู่ที่หน้าบ้าน แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยไม่รู้ว่าเขาอยู่หน้าบ้านเราหรือเปล่า น่ากลัว นะ
โบกจังหวะดีจังหวะดี ยักคิ้วทิ้ง
เอาโบน้ำไป
เป็นพลังงานที่อลังการเธอเป็นตำนานที่มองก็ทำใจหาย
ไป
ใจ
มาเลยเรา
นี่น่ากลัวสัส
ดีสวย ค่อยลงมาสวย ไป
ไฟมา
ไปเลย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 
แล้วก็ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวพอ
เทคแรกของจริงแล้วนะคะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวดูซิว่า เราต้องไปต่อเทค2กันด้วยหรือเปล่า เช็คเทปแรกกันสักหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยก็ได้นี่
ดูไม่ออก
เออ
ยี่สวยว่ะ
สุดยอดเลย
เชี่ย100 ล้าน
คอลเลคชั่น
คือเทคที่2นะคะโอ้โหน้องสวย
เดินขึ้นเดินลงชักเริ่มชิน
กล้ามเริ่มมา
ทำงานดีขึ้น
แล้วนะคะสำหรับการถ่ายทำในวันนี้นะคะ วันนี้ก็สนุกมากๆเชิญพี่ๆทุกคนพี่ๆอินดิโก้โอ้ยวันนี้เป็นเกียรติมากๆมาถ่ายให้กับอินดิโก้นะคะฝากเพลงหน่อยกับเพลง
อยากได้ OnlyFans ครับ
อยากได้วงเล็บ OnlyFans นั่นเอง
แล้วครับ
เพลงนี้น่ารักมากๆเลยฟังแล้วรู้สึกแบบ
โอ้ยเซ็กซี่ไหมเซ็กซี่วันนี้น้ำเล่นดีมาก
จริง
เซ็กซี่มากผมอยากให้ทุกคนแบบว่ารอดูเลยว่า MV จะเป็นยังไง
ไม่อยากจะเชื่อว่าหมายความว่ายังไง
คือแบบว่าคนละคนเลยพอเข้าฉากปุ๊บน้ำเป็นอีกคนนึงเลยอะตกใจเลยไม่เคยเห็น
เวลาปกติไม่เป็น ต้องขอบคุณน้องน้ำด้วยนะครับขอบคุณเอลิสนะครับ ได้มาแจมกันสนุกดี
ใช่ค่ะอย่าลืมติดตามนะคะกับเพลงนี้
อยากได้
OnlyFans โอเคตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบายนี่แหละกองโจรนะคะศิลปินตั้งเองก็ต้องเก็บเอง เขาจำกัดคนช่วงนี้ เราก็ต้องจัดการกันเองโอ้ สู้ไหมคะ
รอนะครับ
โอ้เสียโดเก็บของเก็บของ นี่